ในสังคมเมืองที่แสนจะวุ่นวาย มีครอบครัวเล็กๆอาศัยอยู่ในนั้น นายสนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เมียทิ้งไป เนื่องจากความไม่เอาไหนของนายสนนั่นเอง แล้วก็ทิ้งลูกสาววัยกำลังโตเป็นสาว ไว้ให้กับผู้เป็นพ่อเพียงลำพัง อิ่มสาวน้อยวัยกำลังโต อาศัยอยู่กับผู้เป็นพ่อขี้เมาเพียงลำพัง เธอใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก ส่วนผู้เป็นพ่อนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป วันไหนมีงานก็ไปทำ วันไหนไม่มีงานก็ดื่มจนหัวลาน้ำ และนี่ก็เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เมียของนายสนหนีไป และไม่กลับมาใยดีอีกเลย แต่ด้วยความที่อิ่มเป็นเด็กดี รักเรียน อิ่มจึงได้ทุนเรียนดี บวกกับคนในชุมชน เอ็นดูในความขยันขันแข็งของอิ่ม จึงมีคนมาจ้างให้อิ่มไปทำงานในช่วงวันว่างจากการเรียนหนังสือ อิ่มที่ได้เงินพอใช้พอกิน แล้วก็มีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง แล้วก็เลี้ยงพ่อขี้เมาอย่างนายสนด้วย อิ่มเป็นหญิงสาวที่สดใสสะพรั่งไปตามวัยของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง อิ่มก็มีนิสัยที่เปลี่ยนไป จากความสดใส กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดค่อยจากับคนในชุมชนเหมือนที่ผ่านมา เรื่องมันเกิดขึ้นในคืนวันฝนตก วันนั้นหลังจากที่อิ่มทำกับข้าวให้ผู้เป็นพ่อ ที่กำลังตั้งวงดื่มกับเพื่อนของเขาอีก สองถึงสาม คน หลังจากที่อิ่มทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้ว เธอก็เข้าไปพักผ่อน ทบทวนตำราเรียนของเธอตามปกติ จนกระทั่งฝนตกลงมาอย่างหนัก ด้วยอากาศที่ดี เธอจึงเผลอหลับไปพร้อมกับตำราเรียน แต่จู่ๆ เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะมีอะไรบางอย่างกำลังทับร่างของเธออยู่ อิ่มลืมตาขึ้น แต่สิ่งที่เธอเห็นก็คือสน ผู้เป็นพ่อแท้ๆของเธอ กำลังกลายร่างจากพ่อกลายเป็นสัตว์ร้ายที่น่ากลัวและน่าขยะแขยง พยายามที่จะทำทุกอย่างกับเธอ อึ่ง หญิงสาวที่สู้แรงพ่อของเธอไม่ได้ เธอจึงปล่อยให้ผู้เป็นพ่อกระทำตามความต้องการของตัวเองจนสาสมใจ แต่มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ หลังจากสนผู้ที่เป็นพ่อออกไป บรรดาเพื่อนๆของเขาที่นั่งดื่มกินอยู่ด้วยกัน ต่างพากันเข้ามาเวียนเทียนกับอึ่งครั้งแล้วครั้งเล่า โดยมีผู้เป็นพ่อนำทีมในการเวียนเทียนครั้งนี้อย่างเมามัน ท่ามกลางเสียงที่ตกลงมาอย่างหนักในคืนนั้น จึงไม่มีใครได้ยินเสียงเล็กๆของอึ่งเลย จนกระทั่งเช้าวันใหม่ อึ่งนอนจมอยู่กับที่นอนโดยร่างกายที่อ่อนเพลีย วันนั้นอึ่งเองก็ไม่ได้ไปเรียนเพราะเธอไปเรียนไม่ไหว จากหญิงสาวที่สดใส เธอผ่านพ้นคืนที่สัตว์ป่ากระทำเรื่องบ้าๆกับเธอมาได้ แต่อึ่งก็ยังคงต้องอยู่กับพ่ออย่างสนต่อไป เพราะเธอเองก็ไม่รู้จะไปที่ไหน ญาติพี่น้องก็ไม่มี ผู้เป็นแม่ก็หายสาบสูญไปติดต่อไม่ได้อีกเลย อึ่งจึงต้องทนอยู่กล้ำกลืนอยู่อย่างนั้น หลังจากคืนนั้น สนเองก็เข้าหาลูกตัวเองทุกคืน แต่ดีที่ว่าเขาไม่ให้บรรดาเพื่อนที่มาดื่มด้วยวันนั้นทำอะไรอึ่งอีกเลย เรียกง่ายๆว่าสนกับห่วงลูกสาวของตัวเองในฐานะเมียคนหนึ่ง ทุกครั้งที่สนเข้าหาอึ่ง เธอพยายามร้องขอคนเป็นพ่อ แต่มันก็ไม่เป็นผล สนทำสำเร็จตามความต้องการของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า จนหนักข้อขึ้น สนห่วงลูกสาวไม่ให้อึ่งออกไปใช้ชีวิตเหมือนปกติ เวลาไปเรียน สนก็จะไปรับไปส่งลูกสาวของเธอ อึ่งจะคุยกับเพื่อนชายก็ไม่ได้ ข่าวการหึงหวงลูกสาวของสนแพร่ไปทั่วทุกชุมชน และเรื่องเวียนเทียนอึ่งในคืนนั้นก็ดังสะพัดไปทั่วชุมชน สนจึงตัดสินใจพาอึ่งย้ายออกจากชุมชนนี้ไปอย่างเงียบๆ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ฉันผัวเมียกันในชุมชนอื่นอีก ชุมชนที่ไม่มีใครรู้จักเขาทั้งคู่ อึ่งที่ตอนนี้ตกอยู่ในสถานะเมียของพ่อตัวเองอย่างเต็มตัว แถมตอนนี้เธอก็ยังตั้งท้องอีกด้วย ท้องโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของลูกเธอ แต่สนพอเขารู้ว่าอึ่งตั้งท้อง เขาก็เปลี่ยนไป เป็นผู้เป็นคนมากขึ้น เอาใจใส่ดูแลอึ่งมากขึ้น ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่จะเกิดจากอะไรก็ตาม แต่อึ่งจะมีความสุขหรือไม่ เธอก็ยังต้องอยู่กับผู้ชายที่เธอเรียกว่าพ่อของเธอเรื่อยมา <laughs>